สวัสดีค่ะ มากินกล้วยทอดใส่งาขาวนะคะ นี่นะคะ ใส่งานะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่งา แล้วก็มีกาก กากชอบกาก กล้วยทอดค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ มีงาด้วยนะ มีงาขาวมันจะหอม กล้วย งาขาว ชอบกินนี่ค่ะกากมันกรอบเลย อร่อยค่ะ อืมกรอบ เขาทอดแบบนุ่มๆนะ เอากระดาษนะคะ อมน้ำมัน วันนี้เราก็มาเสนอนะคะ เป็นคลิปไม่สั้น เอ้ยเป็นกินเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็กล้วยทอดใส่ใส่งาขาวนะคะ เอามาแนะนำนะคะ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นแล้วก็ อร่อยด้วยนะคะ นี่นะคะ หอม หอมอร่อย ค่ะ เนื้อจะนุ่มๆ นี่เป็นแป้งนะคะ แป้ง มันหอมนะหอมงา ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาแนะนำกินกล้วยทอดใส่งา ใส่งาขาวนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะ เดินทางไปไหนขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ